คือแม่เพียน ชอบกินกระท้อน เมื่อก่อนที่บ้านแม่มีต้นกระท้อนแม่ไปอยู่กับพีซึ่งอันนี้ร้านมันโคนจ้ะ ซึ่งแม่ไม่มีกระท้อนกินได้ต้องซื้อมาจากสงขลา ลูกละแปดสิบช่องลูกร้อยห้าสิบพี่ว่ามันแพงเกิน พี่ว่ากันนี้ว่าพี่ปลูกกระท้อนว่า คือแม่ก็ได้กินเราก็ได้กินซึ่งก็ได้เลือดได้ขาย พี่ปลูกกระท้อนเพราะว่าแม่ชอบ ตรงนี้มีอยู่หลายว่าว่าก็ปลูกไป ยี่สิบสามต้น แล้วก็ อายุสี่ปีผลพันธุ์ปุยฝ้าย ปีที่แล้วก็ได้ขายไปแล้วแต่ว่ามันไม่มากแต่ปีนี้ประมาณห้าร้อยโลได้แล้ว ช่วงที่ว่าเก็บไม่ไหมยังได้หน่อยๆก็จะขายทางเฟซเพราะมันมีกลุ่มของร้อยมานั่งพอพูดในเฟซส่วนตัว คือให้เขาถักแล้วก็ไปส่งตามบ้านมาเราก็ลงตลาด ไปขายเนี่ยเพราะมันมีตลาดทุกวัน แต่ว่าทางเฟซเราก็ขายนะเวลาใครสั่งก็คือเขาจะโทรมาสั่งแต่ว่าถ้ามากว่านี้ก็ไม่แน่นะ คงต้องหาตลาดข้างนอกบ้าง เล็กๆก็ขายสามโลลอย หลังๆนี้ก็ลงเรือซะโลละสามสิบบาท แต่ถ้าลูกเล็กที่ว่ามันเล็กมากก็ขายโลยี่สิบบาท ทางป้าเองก็จะทำกระถอนส่งเครื่องกระถอนแฉอิ่มขายด้วยป้าทำขายป้าทำขายลูกละยี่สิบบาทนี่แต่ว่าป้าเลือกลูกเล็กเอาไปทำ ลูกค้าลูกค้าที่ซื้อมันจะเป็นลูกค้าประจำพี่ คือพอเขาซื้อเลยพอว่านี่เขาจะถามว่าเก็บทอนวันได้ลาวเขาก็โทรมาสั่งลาว คือไปที่เฟซแม่เท่าหน้า หรือไม่ก็โทรมาที่ศูนย์แปดสี่แปดห้าสี่แปดเก้าสองเก้า
ของสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้มา ส่งเสริมในเรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์นะครับทดแทนการใช้สารเคมีเพื่อป้องกันกำจัดโรคพืชส่วนนี้ก็ได้รับการ เข้าร่วมโครงการ จี เอ พี นะครับพัฒนาสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยนะครับก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการขอ จี เอ พี ใบรับรองนะครับให้กับเกษตรกรรายนี้นะครับซึ่ง สวนกระท้อนแห่งนี้นะครับถือเป็น สวนกระท้อน น่าจะเป็นที่เดียวนะครับที่ในอำเภอมะนังนะครับที่ มีการปลูกเป็นเป็นสวนจริงๆ